สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 25 กันยายนค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยค่ะ พร้อมกับอัปเดตเส้นทางพายุโนรู ซึ่งตอนนี้เป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นโนรูแล้วค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอด ฝากทุกคนค่ะ ถ้าชอบกดถูกใจ กดติดตามและกดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ฝนฟ้าในวันนี้ค่ะ ฝนที่ตกในช่วงนี้นะคะ ยังไม่ใช่เกิดจากพายุไต้ฝุ่นโนรู ตอนนี้เป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นโนรูแล้วค่ะ ซึ่งเกิดจากร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือ และเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำค่ะ ในภาคอีสานตอนกลาง ซึ่งทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนก็จะเป็นลักษณะตกตกหยุดหยุดได้ทั้งวันนะคะ และเน้นในช่วงบ่ายค่ำค่ะ และลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้นะคะ ร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน เข้าไปสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ มีกำลังปานกลาง ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยค่ะ พื้นที่เสี่ยงภัยนะคะ ฝนตกหนักมาก พื้นที่สีแดงค่ะ ภาคเหนืออยู่บริเวณจังหวัดตาก อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสานอยู่บริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา และที่ภาคกลางนะคะ อยู่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ สระบุรี และลพบุรีค่ะ พื้นที่เสี่ยงภัย ฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง ภาคเหนืออยู่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน สุโขทัย และกำแพงเพชรค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่บริเวณจังหวัด เลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล อยู่บริเวณจังหวัด อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการค่ะ ภาคตะวันออกอยู่บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ และที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ อยู่บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ ถึงแม้ว่าภาคใต้ฝั่งตะวันออกทางกรมอุตุนิยมวิทยาไม่ได้จัดอยู่ในเกณฑ์พื้นที่เสี่ยงภัย ฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ แต่ก็ยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ค่ะ 60%ของพื้นที่ ส่วนมากอยู่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อันหนึ่งพายุไต้ฝุ่นโนรูนะคะ เคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางใต้เล็กน้อยค่ะ โดยจะเคลื่อนผ่านประเทศฟิลิปปินส์ลงทะเลจีนใต้ตอนกลางนะคะ วันที่ 25-26 กันยายนค่ะ และก็คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามตอนกลาง ในวันที่ 27-28 กันยายน โดยพายุก็จะอ่อนกำลังลงนะคะ เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ส่งผลทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก มีฝนตกหนักถึงหนักมากกับมีลมแรงในช่วงวันที่ 27-29 กันยายนค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอัปเดตพายุไต้ฝุ่นโนรูกันค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะพายุไต้ฝุ่นโนรูนะคะ ในคืนเดียวค่ะ ก็ได้ทวีกำลังแรงขึ้นนะคะ เป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นโนรูแล้วค่ะ ขณะนี้อยู่ทางด้านตะวันออกของเกาะลูซอน ประเทศฟิลิปปินส์และเคลื่อนที่ทางตะวันตกอย่างช้าๆนะคะ คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่เกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์ในบ่ายค่ำวันนี้ค่ะ ผลกระทบที่คาดว่าจะเกิดขึ้นกับบ้านเรานะคะ ในช่วงวันที่ 27 กันยาถึง 1 ตุลาค่ะ ตามโมเดล ECMWF และ GFS ให้มีแนวโน้มคล้ายกันนะคะ เคลื่อนเข้าภาคอีสานตอนล่าง จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก เป็นบริเวณกว้างค่ะ กับมีลมกระโชกแรงหลายพื้นที่นะคะ โดยเริ่มจากภาคอีสานก่อน และเพิ่มเติมค่ะ GFS ให้พายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่นลูกนี้นะคะ GFS ให้พายุค่ะ ตกแช่อยู่ในภาคอีสานนานกว่าเดิมค่ะ เนื่องจากจะเกิดพายุอีกลูกหนึ่งในทะเลจีนใต้ที่ดึงดูดกันไว้นะคะ ข้อมูลยังมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาอัปเดตเส้นทางซุปเปอร์ไต้ฝุ่นโนรูกันค่ะ วันที่ 27 กันยายนช่วง 7 โมงเช้าค่ะ ให้ขึ้นฝั่งที่เวียดนามใกล้เมืองดานัง ขณะเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับ 4 นะคะ และในวันเดียวกันค่ะ ช่วงเวลาบ่ายโมง ให้เข้าสปป.ลาวค่ะ ทางใต้นะคะ ขณะเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับ 1-3 ค่ะ และในวันที่ 28 กันยายน ช่วงตีหนึ่งค่ะ ให้เข้าภาคอีสานของไทย ขณะเป็นพายุโซนร้อนนะคะ โดยมีจุดศูนย์ผ่านจังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญ มุกดาหาร ยโสธร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม และก็จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันค่ะ บริเวณจังหวัดขอนแก่น ชัยภูมิ และเนื่องจากพายุมีกำลังลมแรงมากนะคะ เมื่อขึ้นฝั่งก็จะอ่อนกำลังลงและคลายตัวออกค่ะ ทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก เป็นบริเวณกว้างนะคะ และมีลมกระโชกแรง เน้นค่ะ ทางภาคอีสาน ถึงแม้ว่าศูนย์กลางจะไม่ผ่านโดยตรง แต่ก็จะมีฝนค่ะ ทำให้มีฝนตกหนักทุกภาคเกือบทุกจังหวัดเช่นกันนะคะ ขอให้เตรียมรับมือค่ะ ข้อมูลและเส้นทางยังมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ นุ้ยจะมาอัปเดตให้อีกครั้งค่ะ จบพยากรณ์อากาศและพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย